โรงเรียนอนุบาลรอดบำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 1 ตั้งอยู่ที่ตำบลตากออก อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 120 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 10 คน ภายใต้การบริหารงานของนายวิทยาเอี่ยมทุเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลรอดบำรุง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเยาวเรือนเกต ในฐานะประธานสถานศึกษา และศิษย์เก่าของโรงเรียนอนุบาลรอบบำรุง มีความเชื่อมั่นในประสิทธิผลและประสิทธิภาพในระบบประกันคุณภาพการบริหารจัดการที่ดี ซึ่งดิฉันได้มีส่วนร่วมในการดำเนินงานของสถานศึกษาแห่งนี้ ที่มีการพัฒนาอย่างมีระบบ ผู้ปกครองเกิดความเชื่อมั่น และนำบุตรหลานเข้ามาเรียนมากขึ้น ดิฉันเชื่อมั่นว่าโรงเรียนอนุบาลรอบบำรุงแห่งนี้จะสามารถสร้างเด็กและเยาวชนให้เป็นคนดี คนเก่ง และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวีนัสสิงห์เถิน ข้าราชการครูชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลรอดบำรุง รับผิดชอบงานระบบประกันคุณภาพการศึกษาในโรงเรียน งานประกันคุณภาพการศึกษามีความสำคัญเป็นอย่างมาก ทำให้ผู้เรียนได้รับคุณภาพการศึกษา เชื่อถือได้ เกิดความเชื่อมั่นในคุณภาพของการศึกษา ป้องกันการจัดการศึกษาที่ไม่มีคุณภาพ โรงเรียนของเราได้ดำเนินการตามขั้นตอนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยได้รับความร่วมมือจากท่านผู้บริหาร คณะครู ร่วมกันตระหนักและดำเนินการตามขั้นตอน ตลอดทุกปีการศึกษา จนสามารถดำเนินการสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ดิฉันจึงขอนำเสนอผลการดำเนินการดังต่อไปนี้ค่ะ
การดำเนินงานโครงการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลรอดบำรุงได้แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินการดังนี้ 1. นำมาตรฐานและตัวบ่งชี้ตามที่กระทรวงศึกษาธิการ เขตพื้นที่ ทั้งระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษามาวิเคราะห์ เพื่อกำหนดเป็นมาตรฐานของสถานศึกษา 2. กำหนดมาตรฐานและตัวบ่งชี้ให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยใช้ของกระทรวงและเขตพื้นที่เป็นแนวทาง 3. กำหนดค่าเป้าหมายสำเร็จตามประเด็นการพิจารณาของแต่ละตัวบ่งชี้ 4. จัดทำมาตรฐานสถานศึกษาทั้งสองระดับ เสนอคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 5. ประกาศมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ให้ผู้เกี่ยวข้องรับทราบ องค์ประกอบที่ 2 การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ที่มุ่งเน้นคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลรอดบำรุง มีการจัดทำแผนการพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ที่มุ่งเน้นคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โดยดำเนินการดังนี้ 1. ศึกษาวิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการจำเป็นอย่างเป็นระบบ โดยใช้ข้อมูลจริง คือสำรวจสภาพชุมชน ความต้องการของนักเรียน ผู้ปกครอง เพื่อจะได้นำมากำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย 2. นำปัญหาและความต้องการมากำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย โดยแต่งตั้งคณะกรรมการร่วมกันกำหนดดังนี้ 3. กำหนดการใช้งบประมาณและทรัพยากรให้สอดคล้องกับโครงการ 4. นำเสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษาให้ความเห็นชอบ 5. จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สู่การปฏิบัติและเสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษาให้ความเห็นชอบ องค์ประกอบที่ 3 วิธีการดำเนินงานกิจกรรมโครงการที่สอดคล้องกับมาตรฐาน นำโครงการ กิจกรรมที่สอดคล้องกับมาตรฐานของสถานศึกษา มาดำเนินการ โดยใช้กระบวนการต่างๆ ให้ครอบคลุมการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ กระบวนการเรียนรู้ การส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ การวัดและประเมินผล การพัฒนาบุคลากร การบริหารจัดการ ตามบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน และมีประสิทธิภาพ เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ องค์ประกอบที่ 4 การติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการการตรวจสอบคุณภาพ โดยให้คณะกรรมการดำเนินการติดตาม ตรวจสอบความสำเร็จ ทั้งระดับบุคคลและสถานศึกษา รายงานผลและนำผลการติดตาม มาใช้ประโยชน์ในการปรับปรุง และพัฒนาในปีต่อไป องค์ประกอบที่ 5 การประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ดำเนินการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานรายชั้นเรียนทั้ง 3 มาตรฐาน องค์ประกอบที่ 6 การจัดทำรายงานประจำปีที่เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายใน นำผลการประเมินมาสรุป และจัดทำรายงานประจำปี เสนอให้คณะกรรมการสถานศึกษาให้ความเห็นชอบ แจ้งให้ผู้ปกครองรับทราบผ่านการประชุมผู้ปกครอง และเผยแพร่สู่สาธารณชน ผ่านเว็บไซต์ของทางโรงเรียน จากการดำเนินงานทำให้เกิดผลและได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ 1. โรงเรียนอนุบาลรอดบำรุง ได้รับผลการประเมินสมศ.รอบ 4 ในระดับดี 2. โรงเรียนอนุบาลรอดบำรุง ได้รับผลการประเมินของนักเรียน ในด้านการอ่านออกเขียนได้ ระดับสูงกว่าประเทศ 3. ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ 2 ดาว และเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ตามโครงการส่งเสริมชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ประจำปีงบประมาณ 2562
ครับ สวัสดีครับ ผมนายวิทยา หญิงเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลลอดบำรุง ก็ระบบประกันคุณภาพภายในนะครับ ก็เป็น เหมือนงานปกติที่พวกเราทำกันนะครับ เรามีการทำงาน ที่ เน้นกระบวนการในการมีส่วนร่วม นะครับ ถามว่าโรงเรียน ร่วมกันทำอะไร นะครับ ร่วมกัน ประกันคุณภาพ เพื่อให้ผู้ปกครองเกิดความเชื่อมั่น ในการที่จะนำนักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนอนุบาลลอดบำรุง แล้ว ได้ ประสิทธิผลประสิทธิภาพหรือผลผลิตตามที่ ผู้ปกครองต้องการนะครับ เรา ร่วมกันคิดนะครับคิดวิธีการที่จะ ทำงาน นะครับโดย มีขั้นตอนดังนี้นะครับเราคิดถึงปัญหาว่าอะไรคือปัญหา เราก็มาร่วมกันนะครับร่วมกันทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารครูนะครับผู้ปกครองกรรมการสถานศึกษาหรือแม้แต่นักเรียนซึ่งมาในรูปแบบของคณะกรรมการนักเรียน มองว่าอะไรคือปัญหาจากนั้นเราก็มาร่วมกันสร้างทางเลือกที่หลากหลายแล้วเลือกวิธีการนะครับที่ดีที่สุดในการ มาทำจนกลายเป็น <coughs> แผนงานโครงการที่เกิดขึ้น แล้วเราก็ร่วมกันลงมือทำอย่างมีความสุข เพราะเราเป็นคนเลือกนะครับแล้วก็มาร่วมกัน วัด ประเมินผลและก็ทำการแก้ไข สิ่งที่ทำไป จนทำให้ เกิดผลเราก็ร่วมกันนะครับนำเสนอผลงานนะครับ สุดท้ายนะครับ เราก็ร่วมกันชื่นชมยินดีในหลาย ๆ อย่างที่เราได้รับ เช่น รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 2 ดาว หรือ รางวัล คุณธรรมระดับจังหวัดที่เราได้รับในหลาย ๆ เรื่อง ที่เราทำงาน กันด้วยความสุขนะครับ ก็โรงเรียนอนุบาลรอดบำรุงก็ขอขอบคุณ แล้วก็จบการนำเสนอเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ